เศรษฐกิจพอเพียงจากแนวคิดสู่การปฏิบัติ คงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยากว่าท่ามกลางกระแสบริโภคนิยมในสังคมทุกวันนี้เราอยู่บนพื้นฐานของค่านิยมที่ว่าเงินคือปัจจัยในการดำเนินชีวิตความร่ำรวยจะนำมาซึ่งความสุขทำให้อยากมีอยากได้ไม่สิ้นสุดแต่ถ้าหากลองหันกลับมาถามตัวเองสิว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มีความสุขแล้วจริงหรือพอเพียงแล้วจริงหรือแท้ที่จริงความสุขของคุณคืออะไรคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความไม่พอเพียงหรือเปล่าพอเพียงคำคำนี้ไม่ใช่คำใหม่อีกต่อไปถ้าเพียงแต่ว่าเราเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของคำคำนี้อย่างแท้จริงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าคนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อยเมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยถ้าทุกประเทศมีความคิดอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุขสำหรับประเทศไทยประเทศแห่งการกสิกรรมเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตของคนไทยเป็นแนวทางที่นำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองโดยลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพทางการเกษตรโดยอาศัยหลักสามห่วงและสองเงื่อนไขกล่าวคือจะต้องมีความพอประมาณความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีมีความรู้และคุณธรรมเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตของคนไทยให้อยู่อย่างพอประมาณมีความพอดีและพอเพียงกับตนเองครอบครัวและชุมชนโดยพยายามลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอกต่างๆโดยเฉพาะในภาคการเกษตรที่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัตินั้นต้องเน้นการพึ่งพาตนเองให้มากขึ้นโดยเฉพาะเกษตรกรเช่นการใช้แรงงานในครัวเรือนเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตตลอดจนผสมผสานกิจกรรมทางการเกษตรต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางสายกลางทางสายกลางคือการทำสิ่งใดก็ตามที่ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปทำให้ตนเองอยู่อย่างมีความสุขได้โดยไม่รบกวนหรือเบียดเบียนผู้อื่นเกษตรกรสามารถปฏิบัติด้วยการทำการเกษตรโดยการไม่ปลูกพืชเพียงชนิดเดียวเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากโรคแมลงอีกทั้งการปลูกพืชหลายชนิดจะช่วยทำให้มีรายได้เสริมในการใช้จ่ายเงินเกษตรกรจะต้องไม่จับจ่ายใช้สอยเกินกำลังของตนเองซื้อของในราคาที่ตนเองสามารถซื้อได้โดยไม่เป็นการเพิ่มภาระหนี้สิน ความพอประมาณ การทำกิจกรรมในชุมชน เกษตรกรไม่ควรลงทุนทำโครงการหรือกิจกรรมที่ใหญ่เกินตัว ที่ต้องใช้เงินทุนสูง ควรเริ่มจากโครงการขนาดเล็กก่อน เมื่อมีประสบการณ์หรือเห็นว่าได้ผลดีแล้ว จึงค่อยขยายโครงการต่อไป ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลหมายถึงการกระทำสิ่งใดจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรควรมีหลักการที่ดี มีข้อมูลในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ทำตามใจชอบ หรือใช้อารมณ์เป็นใหญ่ การมีภูมิคุ้มกัน เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น ทั้งจากปัจจัยภายนอกและภายใน โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เกษตรกรสามารถสร้างภูมิคุ้มกันตนเองโดยการเก็บออมเงิน เพื่อใช้ในยามที่ประสบปัญหา หรือเกิดความผิดพลาดในการประกอบอาชีพ มีการทำบัญชีครัวเรือนเพื่อควบคุมการใช้จ่ายเงินไม่ให้เป็นหนี้สิน ความรู้ เกษตรกรควรที่จะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สนใจติดตามข่าวสารบ้านเมือง ศึกษาหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ จะทำให้เกษตรกรรู้ทันโลก สามารถรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น รวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่ออาชีพ และความเป็นอยู่ในอนาคต คุณธรรม การมีคุณธรรม เกษตรกรจะต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริต มีความห่วงใยในด้านทรัพย์สินและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของตนเอง โดยมีเงื่อนไขว่าต้องขยัน อดทน และอดออม ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่โลภและไม่ตระหนี่ สังคมไทยปัจจุบันนี้ผุกร่อนจากการกัดกินของจิต และการที่นิยมวัตถุและอำนาจของคน ซึ่งเกิดกับผู้คนในแทบทุกชนชั้น ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก การแก้ปัญหาวิกฤตนี้ให้ลุล่วงได้คือ การสร้างวัฒนธรรมความพอเพียงให้เกิดขึ้นในทุกระดับ โดยชาวไทยทุกคนจะต้องกำหนดเส้นทางความพอของตน และมีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่บนความพอดี มีความเอื้ออาทร เริ่มจากครอบครัวอันเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุด ต้องสามารถพึ่งตนเองในห้าด้าน คือ จิตใจ สังคม เทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักคำว่าพอ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น พัฒนาตนเอง และยึดทางสายกลางในการดำเนินชีวิต เมื่อประกอบด้วยบุคคลและครอบครัวที่พอเพียงแล้ว ในสังคมก็จะเกิดความร่วมมือกัน ร่วมกลุ่มสร้างสรรค์ และส่งเสริมสังคม ทั้งนี้อาศัยภูมิปัญญาและความสามารถของบุคคล รวมถึงสังคม เพื่อก่อให้เกิดพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคี จนสามารถพัฒนาไปสู่เครือข่ายระหว่างสังคม จวบจนสังคมที่ผนึกพลังด้วยความแข็งแกร่ง ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองและยั่งยืนต่อไป